สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาสรุปเนื้อหาเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนำเสนอโดยคุณครูเพ็ญศรีราชคมคุณครูโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขต1นะคะ พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนในการเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ 1. นักเรียนจะต้องทำแบบทดสอบก่อนเรียน 2. นักเรียนจะต้องดูวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย เพื่อให้เห็นเรื่องราวและภาพรวมของเรื่องทั้งหมดนะคะ 3. เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้ว ให้นักเรียนย้อนกลับมาทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ มาเริ่มต้นที่แบบทดสอบก่อนเรียน เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยนะคะ คุณครูอยากจะให้นักเรียนเขียนหัวข้อแบบทดสอบก่อนเรียน และเขียนข้อ 1 ถึงข้อ 20 ลงในสมุดดังนี้นะคะ อย่าลืมเขียนรวมคะแนนไว้ด้วยนะคะ นักเรียนคนไหนเขียนเสร็จแล้ว เราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อ 1 จากเรื่องเด็กๆทุกคนชอบพูดประโยคใดกอไก่ ทุกคนได้เวลาทานของว่างกันแล้ว ขอไข่ ทุกคนได้เวลาเล่นคอมพิวเตอร์แล้ว คอควาย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว งองู ทุกข้อที่กล่าวมา ข้อ 2 ผู้ที่มีความสามารถพิเศษในการเล่านิทานคือใคร กอไก่ ตา ขอไข่ พี่เดือน คอควาย ยาย งองู พ่อและแม่ ข้อ 3 ใครชอบอ่านหนังสือมากที่สุดในบ้าน กอไก่ ตา ขอไข่ ยาย คอควาย แม่ งองู แดน ข้อ 4 จากการอ่านเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย นักเรียนสังเกตได้ว่า ครอบครัวของแดนมีลักษณะตรงกับข้อใด กอไก่ ชอบอ่านหนังสือ ขอไข่ ชอบทำงานบ้าน คอควาย อยู่กันอย่างมีความสุข งองู พ่อแม่ไปทำงานนอกบ้าน ตากับยายเป็นผู้เลี้ยงดูหลาน ข้อที่ 5 บทละครนอกเรื่องพระไชยเชษฐ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ของใคร กไก่ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ขอไข่ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย คอควาย พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว งองู พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ข้อ 6 เรื่องไชยเชษฐ์ทรงพระราชนิพนธ์เพื่อเหตุผลใด กไก่ ใช้ในการแสดงละครใน ขอไข่ ใช้ในแสดงละครนอก คอควาย ใช้แสดงเพื่อรับราชอาคันตุกะ งองู ใช้แสดงหน้าพระที่นั่ง ข้อ 7 เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยคือเรื่องใด กไก่ คาวี ขอไข่ มณีพิชัย คอควาย สังทอง งองู ไชยเชษฐ์ ข้อ 8 เจ้าชายน้อยคือบุคคลใด กไก่ แดน ขอไข่ พระไชยเชษฐ์ คอควาย โอรสพระราชา งองู พระนารายณ์ธิเบศร ข้อที่ 9 พระไชยเชษฐ์ครองเมืองใด กไก่ เมืองเหมัน ขอไข่ เมืองผลึก คอควาย เมืองสิงหล งองู เมืองลังกา ข้อ 10 เพราะเหตุใดนางสุวิญชาจึงถูกนางสนมคนอื่นเกลียด กไก่ เพราะนางเป็นธิดาเลี้ยงของพระยายักษ์ ขอไข่ เพราะนางมีสิริโฉมงดงามกว่านางสนมคนอื่น คอควาย เพราะนางสุวิญชาเป็นที่โปรดปรานของพระไชยเชษฐ์ งองู เพราะพระไชยเชษฐ์ให้นางปกครองสนมคนอื่นๆ ข้อ 11 สนมทั้งเจ็ดใส่ร้ายนางสุวิญชาว่าอย่างไร กอไก่ ใส่ร้ายว่านางสุวิญชาคบชู้ ขอไข่ ใส่ร้ายว่านางสุวิญชาประสูติพระโอรสเป็นท่อนไม้ คอควาย ใส่ร้ายว่านางสุวิญชาเลี้ยงจระเข้ งองู ใส่ร้ายว่านางสุวิญชาแอบขโมยของ ข้อ 12 พระนารายณ์ธิเบศรเป็นพระโอรสของใคร กอไก่ พระไชยเชษฐ์ ขอไข่ พระยายักษ์ คอควาย ท้าวสิงหน งองู พระอัยกา ข้อ 13 พระนารายณ์ธิเบศรขออนุญาตท้าวสิงหนเพื่อไปทำสิ่งใด กอไก่ ออกตามหาพระบิดา ขอไข่ ออกไปแก้แค้นแทนพระบิดา คอควาย ออกไปเที่ยวป่า งองู ออกไปร่ำเรียนวิชา ข้อ 14 พระนารายณ์ธิเบศรโกรธพระไชยเชษฐ์เรื่องใด กอไก่ พระไชยเชษฐ์ยิงธนูถูกสัตว์ของพระองค์ ขอไข่ พระไชยเชษฐ์สั่งให้ทหารมาจับตัวพระนารายณ์ธิเบศร คอควาย พระไชยเชษฐ์บอกว่าจะฆ่าให้ตายทั้งหมด งองู พระไชยเชษฐ์ใช้มือโยกศีรษะพระนารายณ์ธิเบศรเล่น ข้อ 15 พระไชยเชษฐ์ยิงธนูออกไปตามคำอธิษฐานแล้วเกิดอะไรขึ้น กอไก่ ลูกธนูกลายเป็นดอกไม้ ขอไข่ ลูกธนูกลายเป็นธูปเทียน คอควาย ลูกธนูกลายเป็นอาหารคาวหวาน งองู ลูกธนูกลายเป็นของเล่นนานาชนิด ข้อ 16 พระนารายณ์ธิเบศรยิงธนูออกไปยังพระบิดาแล้วเกิดอะไรขึ้น กอไก่ ลูกธนูกลายเป็นดอกไม้ ขอไข่ ลูกธนูกลายเป็นธูปเทียน คอควาย ลูกธนูกลายเป็นอาหารคาวหวาน งองู ลูกธนูกลายเป็นของเล่นนานาชนิด ข้อ 17 เมื่อพระนารายณ์ธิเบศรและพระชัยเชษฐ์ยิงธนูเพื่อหมายสังหาร เกิดสิ่งใดขึ้น กอไก่ ธนูของพระชัยเชษฐ์กลายเป็นโภชนาอาหาร ขอไข่ ธนูของพระนารายณ์ธิเบศรกลายเป็นดอกไม้ คอควาย แผ่นดินเกิดสั่นสะเทือนเลื่อนลั่น งองู ถูกต้องทุกข้อ ข้อ 18 คำกลอนในข้อใดแสดงให้เห็นว่าพระนารายณ์ธิเบศรมีความเมตตากรุณา กอไก่ ยิงต้นรังพลันทันใด เสียงสนั่นลั่นไปในอารัณ ขอไข่ ว่าพลางทางขึ้นธนูศิลป์ ฟ้าดินสะเทือนเลื่อนลั่น คอควาย หลานจะพาไปเล่นพนาลี จับหมู่มฤคีแลปักษา งองู ชมสัตว์จตุบาทแสนสำราญ แล้วพระราชกุมารก็ปล่อยไป ข้อ 19 ตัวละครเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย ที่นักเรียนคิดว่าเป็นตัวละครที่เฉลียวฉลาด หลักแหลม รอบคอบ มีไหวพริบปฏิภาณ ใจดี มีเมตตามากที่สุด คือตัวละครใดค่ะ กอไก่ ท้าวสิงหน ขอไข่ นางสุวิญชา คอควาย พระชัยเชษฐ์ งองู พระนารายณ์ธิเบศร ข้อ 20 จากเรื่องทำให้เกิดสำนวนสอนศิลป์ไม่กินกัน มีความหมายว่าอย่างไร กอไก่ ทำอันตรายกันไม่ได้ ขอไข่ ไม่ลงรอยกัน คอควาย ไม่ชอบหน้ากัน งองู ถูกทุกข้อ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับแบบทดสอบก่อนเรียนของเรา ต่อไปครูอ้อมขอให้นักเรียน กลับไปดูวิดีโอสรุปเนื้อหาที่ครูอ้อมส่งมาให้อีกวิดีโอหนึ่งนะคะ เมื่อดูวิดีโอเสร็จแล้ว กลับมาทำแบบทดสอบหลังเรียนอีกครั้งนะคะ เราจะเฉลยไปพร้อมกันค่ะ เฉลย แบบทดสอบ เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย เช่นเดิมนะคะ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก่อนที่จะทำแบบทดสอบหลังเรียน ให้นักเรียน เขียนหัวข้อแบบทดสอบหลังเรียน และเขียนข้อ1ถึง20 ลงในสมุดก่อนดังตัวอย่างนะคะ อย่าลืมเขียนช่องรวมคะแนนไว้ด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่ข้อที่ 1 จากเรื่องเด็กๆทุกคนชอบพูดประโยคใด เฉลย คอควายค่ะ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว อย่าลืมเช็คถูกให้ตัวเองด้วยนะคะ ต่อไปข้อที่ 2 ค่ะ ผู้มีความสามารถพิเศษในการเล่านิทานคือใคร เฉลยคือ คุณตานั่นเองค่ะ ข้อต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ใครชอบอ่านหนังสือมากที่สุดในบ้าน ตอบว่า คุณตาถูกต้องนะคะ ข้อ 4 จากการอ่านเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย นักเรียนสังเกตได้ว่า ครอบครัวของแดนมีลักษณะตรงกับข้อใด เฉลยคือ ส่วนใหญ่ทุกคนชอบอ่านหนังสือนั่นเองนะคะ ไปกันที่ข้อ 5 ค่ะ บทละครนอกเรื่องชัยเชษฐ์เป็นบทพระราชนิพนธ์ของใคร ตอบกันได้ไหมคะ ข้อนี้ตอบว่า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หรือรัชกาลที่ 2 นั่นเองนะคะ มาถึงข้อที่ 6 นะคะ เรื่องชัยเชษฐ์ทรงพระราชนิพนธ์เพื่อเหตุผลใด นักเรียนตอบว่าอะไรเอ่ย เฉลยคือ ใช้แสดงเป็นละครนอกนะคะ ต่อไปข้อ 7 ค่ะ เรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อย คือเรื่องใด ตอบว่า ชัยเชษฐ์นั่นเองค่ะ ข้อ 8 เจ้าชายน้อยคือบุคคลใด ข้อนี้ตอบกันง่ายๆเลยนะคะ คือข้ององูค่ะ พระนารายณ์ธิเบศร ข้อ 9 พระชัยเชษฐ์ครองเมืองใด ข้อนี้ตอบว่า เมืองเหมันค่ะ มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะกับข้อที่ 10 เพราะเหตุใดนางสุวินชาจึงถูกนางสนมคนอื่นเกลียด ข้อนี้ตอบว่า เพราะนางสุวินชาเป็นที่โปรดปรานของพระชัยเชษฐ์นั่นเองค่ะ ข้อ 11 นะคะ สนมทั้ง 7 ใส่ร้ายนางสุวินชาว่าอย่างไร ข้อนี้คำตอบคือ ใส่ร้ายว่านางสุวินชาประสูติพระโอรสเป็นท่อนไม้ค่ะ ต่อไปข้อ 12 แล้ว พระนารายณ์ทิเบศเป็นพระโอรสของใคร ข้อนี้คือ ตอบว่าพระชัยเชษฐ์นะคะ ข้อ 13 พระนารายณ์ทิเบศขออนุญาตท้าวสิงหนเพื่อไปทำสิ่งใด ตอบว่าคอควายออกไปเที่ยวป่าค่ะ ข้อ 14 พระนารายณ์ทิเบศโกรธพระชัยเชษฐ์เรื่องใด ข้อนี้คือ พระชัยเชษฐ์ใช้มือโยกศีรษะพระนารายณ์ทิเบศเล่นค่ะ เดินทางมาถึงข้อ 15 แล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆตอบกันถูกไหมเอ่ย ถ้าตอบถูกมากกว่า 10 ข้อ แปลว่าเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ข้อ 15 ถามว่า พระชัยเชษฐ์ยิงธนูออกไปตามคำอธิษฐานแล้วเกิดอะไรขึ้น ข้อนี้ตอบว่า ลูกธนูกลายเป็นอาหารคาวหวานค่ะ ข้อ 16 พระนารายณ์ทิเบศยิงธนูออกไปยังพระบิดาแล้วเกิดอะไรขึ้น ข้อนี้ตอบว่า ลูกธนูกลายเป็นดอกไม้นะคะ ข้อ 17 เมื่อพระนารายณ์ทิเบศและพระชัยเชษฐ์ยิงธนูเพื่อหมายสังหาร เกิดสิ่งใดขึ้น ข้อนี้ตอบว่า ถูกต้องทุกข้อเลย คือ ธนูของพระชัยเชษฐ์ก็กลายเป็นโภชนาหาร ธนูของพระนารายณ์ทิเบศกลายเป็นดอกไม้ แผ่นดินก็เกิดสะเทือนเลื่อนลั่นขึ้นในทันทีนะคะ มาถึงข้อ 18 แล้วนะคะคำกลอนในข้อใดแสดงให้เห็นว่าพระนารายณ์ทิเบศมีความเมตตากรุณา ข้อนี้ตอบว่า ชมสัตว์จตุบาทแสนสำราญ แล้วพระราชกุมารก็ปล่อยไป จะเห็นว่าพระนารายณ์ทิเบศไม่ได้เจตนาที่จะฆ่าสัตว์หรือล่าสัตว์เหล่านั้นมาเป็นอาหารนะคะ แค่ล่าเพื่อให้เกิดความสนุกสนานเท่านั้น และสุดท้ายก็ปล่อยเข้าป่าไปนั่นเองค่ะ ข้อที่ 19 ตัวละครเรื่องธนูดอกไม้กับเจ้าชายน้อยที่นักเรียนคิดว่าเป็นตัวละครที่เฉลียวฉลาดหลักแหลมรอบคอบ มีไหวพริบปฏิภาณและใจดีมีเมตตามากที่สุดคือ ใช่แล้วค่ะ พระนารายณ์ทิเบศนั่นเองค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะกับคำถามที่ว่าจากเรื่องทำให้เกิดสำนวนสอนศีลไม่กินกันมีความหมายว่าอย่างไร ข้อนี้คำตอบคือถูกต้องทุกข้อเลย เดิมนะคะแปลว่าทำอันตรายกันไม่ได้นะคะ แต่พอยุคสมัยต่อมานะคะ ความหมายก็ได้เปลี่ยนแปลงไปเป็นความหมายที่หมายถึงไม่ลงรอยกันหรือไม่ชอบหน้ากันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทำแบบทดสอบครบ 20 ข้อแล้ว อย่าลืมเช็คถูกให้ตัวเองในข้อที่ถูกและกากบาทผิดในข้อที่ผิดด้วยนะคะ จากนั้นรวมคะแนนที่ได้ในช่องนี้เลยค่ะสำหรับชั่วโมงนี้ครูอ้อมต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ